อย่างงอนสิคะ งั้นวันเนี้ยไปค้างบ้านเน็ตนะ
พอรู้ว่าผัวไม่อยู่บ้านอ่ะเอาชู้มากกอยู่ในบ้านเลยเหรอฮะ
อะไรของพี่ชู้อะไร
นี่ไง
พี่นนท์อย่าทำตรงนี้ เน็ตเขินนะ ไม่เอาหรอกเน็ตจะกลับบ้าน
นิดนึงถ้าเกิดกลับบ้านตอนนี้จะมาบ่นเสียดายทีหลังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเล่นตัวหน่อยนึงนะ
อะอยากจะทำอะไรก็เชิญเลย พี่นนท์เบาๆหน่อย ค่อยๆหน่อย
นิดนึงนะ
อ้าวนี่เมียพี่เขากลับบ้านมาแล้วเหรอ
อย่าพูดมากเลย ก็มัวแต่เล่นตัวนี่ไง เป็นเรื่องเลย
อย่างงอนสิคะ งั้นวันนี้ไปค้างบ้านเน็ตนะ
อืม
น่ารักที่สุดเลย
ฮัลโหลค่ะพี่ ฟ้าพร้อมแล้วค่ะ พี่เดินทางคืนนี้ได้เลยนะคะ
หมอ เปิดประตูเลยนะอีวันทองอีส่งใจ พอรู้ว่าผัวไม่อยู่บ้านอ่ะเอาชู้มากกอยู่ในบ้านเลยเหรอฮะเปิดประตูเลยนะเว้ยเปิดประตู ฟ้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นางฟ้าแกเอาชู้ไปซ่อนไว้ที่ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าหาเอาฉันไม่เตือนนะเว้ย
อะไรของพี่ ชู้อะไร
นี่ไง แกกล้ามากนะที่เอาผู้ชายมานอนที่บ้านอ่ะทั้งที่มีผัวอยู่ทั้งคนอ่ะ
พี่นนท์ พี่ห่วงฉันด้วยเหรอ ทั้งๆที่พี่ไม่เคยห่วงฉันเลยด้วยซ้ำพี่ปล่อยให้ฉันนอนอยู่บ้านคนเดียว ทั้งๆที่บ้านไกลผู้ไกลคนขนาดนี้ ฉันต้องนอนอยู่บ้านคนเดียวเกือบทุกวัน พี่รู้ไหม ว่าฉันกลัวขนาดไหน กลัวว่าจะมีใครขึ้นมาทำอันตรายฉันที่บ้าน ในขณะที่พี่ไปกับผู้หญิงคนอื่นน่ะ
แต่ฟ้าก็ไม่ควรเอาผู้ชายคนอื่นมานอนกกจนถึงเช้าแบบเนี้ย
รองเท้าคู่เนี้ย ป้าตั้งใจซื้อมาเพื่อเอามาวางไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อให้ถ้าใครคิดว่าป้าไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว ป้าอยากให้เขาคิด ว่าป้าอยู่บ้านกับผัวที่รัก และนอนอยู่บ้านกับผัวด้วยกันตลอด ทั้งๆที่พี่ไม่เคยเลย
แม่จ๋า
คุณหอม
พ่อ
หอมมาได้ยังไงลูก
ฉันจะมารับฟ้าไปอยู่ที่บ้าน ให้มันได้ไปอยู่กับลูกของมัน
พี่นัท แล้วฉันล่ะ พี่จะมาแยกครอบครัวของฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะอยู่คนเดียวแบบนี้ได้ยังไง
ได้ดิ ขนาดแกยังปล่อยให้ฟ้าอยู่บ้านคนเดียวได้เลย ฟ้าเขาคงจะสุดกับแกแล้วอ่ะ เขาถึงได้โทรตามพวกฉันมา ฟ้า ไปกันเถอะ
ฟ้าอย่าทิ้งนนท์ไปนะ นนท์อยู่คนเดียวไม่ได้อะ นนท์รักฟ้านะ
พี่นนท์ พี่ไม่เคยรักฟ้าเลย พี่แค่ห่วงฟ้า กลัวว่าฟ้าจะมีความสุข พี่ถึงได้หยิบยื่นแต่ความทุกข์มาให้ฟ้าตลอดไง ต่อไปเนี้ย ฟ้าจะไม่ทนแล้ว โชคดีนะคะ
ไม่นะฟ้า
กัน